สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนใช้แอป fake wifi นะฮะ เดี๋ยวมาลองดูวิธีใช้เลยนะฮะ ก่อนอื่นติดตั้งโปรแกรมนี้ก่อนนะฮะ เข้ามาเป็น Work แล้วก็ติดตั้งและอัปเดตเนี่ยนะฮะ ก็อย่าเพิ่งกด reboot นะฮะ ติดตั้งก่อนแล้วก็โหลดแอป ตัวนี้ฮะ fake wifi เดี๋ยวทิ้งลิงก์มาให้นะ แล้วเข้ามาแอปนี้เข้ามาที่โมดูลแล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงแอปเนี่ยนะ ติ๊กไว้นะ แล้วค่อย reboot เครื่อง พอ reboot มาเสร็จปั๊บ ก็มาเข้าตรงนี้นะ เปิดแอปเนี่ย เราก็เลือกแอปเลยนะฮะที่ว่าเราจะหลอก game ไหนแอปไหนนะฮะ เดี๋ยวลองให้ดูก่อน ยังไม่ได้ติ๊ก เดิมๆเข้ามา เห็นไหมครับมันจะเตือนให้ใช้ Wi-Fi ก็มาเปิดนี่ใน Minecraft อยู่ไหน นี่ฮะติ๊กเซฟเข้ามา game แค่นี้นะง่ายๆฮะถ่ายได้ไม่นานนะฮะโปรแกรมอัดฟรีฮะ <laughs>